ยิ้มใส่โทรศัพท์
อร่อยไหม กินหน่อย
สั่งแล้วนะคะขอบคุณค่ะ สั่งไฟเบอร์รอบที่ห้าแล้วค่ะตอนนี้ไฟเบอร์
จะไปค่ะ ยาเสียค่อยนะ <laughs> แต่ไฟเบอร์ดีแท้เสียค่อยอันนี้นะ ค่อยยอมรับรับประกันเลยเนี่ยดีจริง
รอบหน้าคอยตาม
ฮะ
ไม่ใช่ไม่ใช่นี่ไงวันนี้ไงลาพัฒนา อันนั้นผู้ใดติดตามพวกหนูกเซียนได้เลขไปน้ำ
แต่มันก็มีมันก็มีบางทึกแน่บ่ทึกแน่แหละก็มีปั๊บปนกันไป
ถือเลข ไอ้นี่เบ้าไปเบ้ามาเมื่อนั้นน่ะหนูไปแซบซิ่งแมันบอที่หนูบอกทุกคนก่อนหนูสิลงไล่หนูบอกว่าหนึ่งหนึ่งสี่อ่ะที่หนูนอนห้องหนึ่งหนึ่งสี่ ออกเบิดนะจ๊ะบ่อยากสิคุย ผู้ใดได้แน่มือน่ะหรือมาติดตามผลว่าใครถือซื้อแน่
ร้อยตะกร้าแตกแล้วนะ
ขอตะการเหรอโน้ตร้อยตะการแล้วครับผม
ขอบคุณหนึ่งร้อยตะกร้าแตกจ้า
มากินมักส้มน้ำมัน
สี่ร้อยคนน่ะหนูว่าคนเริ่มมาแล้วนะ
สั่งไปแล้วจ้า เสื้อ ใจแล้วครับแบบ
โอ้ยเหม็นว่ะ
เป็นสีสัน น้องย่าหอมคืนค่ะ <laughs> ดีใจดีใจขอบคุณค่ะสั่งแล้วไฟเบอร์สามกล่องได้สามเก้าศูนย์ถูกต้องค่ะวันนี้ลดราคานะคะ
มา เดี๋ยวขึ้นสี่ร้อยห้าสิบคนเราจะบอกโปรอีกทีนึงนะ
น้องย่าซื้อตัวใหญ่ๆค่ะซื้ออะไรตัวใหญ่
ซื้อตัวใหญ่ ค่ะ ตัวใหญ่ก็คืออะไร ตัวบนเหรอ
แป้ง
ฮะ
มึงมีอันแนวอันของซื้อเล็กปะ
เนี่ยโทรศัพท์เพื่อน
อ๋อเออนี่เดี๋ยวโทรศัพท์กู
เออชุดที่แพรรี่ซื้อให้ยังไม่ได้ใส่เลย
ตัวใด
อ๋อที่เป็นยีนชุดยีนอะ
อืม
บอก
เออสวยนั่นอะ
กูใส่บ่ได้หัดนม
ไม่มีนะ
อืม
มึงจะใส่กางเกงเสือไหม
แปลก
กูค้านมแต่ว่ากระโปรงใส่ได้
เพราะว่า
ไปเที่ยวไหนคะวันนี้มาสระบุรีครับ
อันยูน้ำปูเสือกับ
มาเดี๋ยวผมจะแนะนำโปรให้นะครับผมวันนี้เรามีโปรของไฟเบอร์เซรั่มแล้วก็กันแดดนะครับ
นะอาโลว่าวก่อนเด้อหนูขออนุญาตไปซื้อเลขก่อน
ไฟเบอร์เซรั่มกันแดดนะครับไฟเบอร์ปกติปกติเซตนี้นะครับตกอยู่ห้าร้อยเจ็ดบาทนะครับแต่โปรที่เราขายปกติตามทั่วไปที่ไม่ได้จัดโปรเก้าสิบเก้าครับก็คือสี่ร้อยสิบบาทนะครับแต่วันนี้มันเป็นโปร เก้าจุดเก้า ครับเราให้แค่เพียงแค่สามร้อยเก้าสิบบาทนะครับผมตัวนี้นะ บางคนก็ได้ส่วนลด เยอะกว่านี้นะครับแล้วแต่บุคคลนะครับสามารถกดได้เท่าไหร่เอาไปเลยนะครับเพราะว่าส่วนลดอยู่ตรงนี้นะกดเอาได้เลยครับตัวนี้ไฟเบอร์ช่วยในเรื่องการขับถ่ายครับผมตัวนี้ไม่ปวดบิดนะครับ มันมีสารสกัดจากส้มแขกจากแอปเปิลนะครับส้มแขกคือจากไขมันแอปเปิลคือคุมหิวนานนะครับแล้วก็พรีไบโอติกไซเลียมฮานะครับที่ว่าอนามัยลำไส้ครับปรับสมดุลลำไส้ให้มันดีขึ้นนะครับ ตัวนี้เลยใครแบบเอาง่ายๆใช่ว่าภาษาบ้านๆเนาะ เพราะภาษาบ้านเด้อ หันไปขี้ยากนะ <laughs> ไปขี้ยากเอาตัวนี้
<laughs>
อืม ไปบ่ทายเนาะก็เอาตัวนี้ไป
แต่มันไม่ได้ถ่ายแบบท้องเสียนะทุกคน
แมนบ่ทายไปมันบ่บ่บิดฟังลาวกับส่งมาไอ้โลฟังลาวกับมี ทางฟังลาวนี่ไปหน้าโปรไฟล์ของอาโลหรือว่าอาญาเลยมันจะมีที่ว่าเคยแชร์อยู่เนาะ ของตัวแทนทางลาวสามารถสั่งนำคนลาวได้เลย ราคาเดียวกันเนาะหนึ่งกล่องร้อยสิบเก้าบาท แล้วก็เซตต่อไปก็คือเซตนี้นะครับ โปรเซรั่มนะครับเซรั่มช่วยเรื่องสิวนะครับเรื่องด้วยช่วยเรื่องสิวหน้าใสลดรอยดำรอยแดงนะครับ ตัวนี้ดีมากตัวนี้ไม่มีน้ำหอมนะครับตัวนี้ไม่มีสารอันตรายใดๆนะครับคนแพ้ง่ายใช้ได้นะครับคนท้องก็ใช้ได้เนาะ
ใช่
อืมคนท้องก็ใช้ได้นะครับตัวนี้ ปกติเราขายหนึ่งขวดสามร้อยเก้าสิบ แต่วันนี้เรามีโปรครับโปรของ เก้าจุดเก้า คือเราให้ ขวดเดียวไม่ให้นะครับเราให้สองขวดไปห้าร้อยแปดสิบพอ สองขวดห้าร้อยแปดสิบพอนะครับ แล้วก็อีกโปรหนึ่งก็คือกันแดดเนี่ย ที่เด็ดเลยตัวนี้กันแดดคนใส่เยอะมาก คนใส่เยอะนะครับ นี่ มดแล้วบ่นี่
ให้นมลูกทานได้ไหม
ให้นมลูกมันยังไม่แนะนำไฟเบอร์นะคะ
มด มันมดแล้ว
เดี๋ยวลูกถ่ายท้องนะ ลูกกินนมแล้วลูกจะถ่ายท้อง
นี่ ตัวนี้นะครับไม่มีรองพื้นนะครับไม่มีน้ำหอม
ใช่
กันแดดตัวนี้
<laughs>
ไม่มีรองพื้นไม่มีน้ำหอม
น้องส้มเข้ายังไงคะ ชื่อน้องส้มชื่อว่า เอยา Official
นี่ ไม่มีรองพื้นไม่มีน้ำหอมปรับปรับเข้าหน้าดีมากตัวนี้ผู้หญิงใช้ได้ผู้ชายใช้ดีนะ ปกติราคาหลอดหนึ่งสองร้อยเก้าสิบแต่วันนี้ให้ไปสองหลอดแค่สามร้อยแปดสิบ
รอสั่งน้องส้มได้เลยค่ะ
สองหลอดสามร้อยแปดสิบนะครับตัวนี้
พิมพ์พิมพ์ค้นหาว่าไฟเบอร์เอย่าก็ขึ้น
เออ น้องส้มพิมพ์ค้นหาว่าไฟเบอร์เอย่าก็ขึ้น
แต่ชื่อร้านชื่อเอย่า underscore official
เออ แต่ว่าซื้อร้านเบิร์กดีๆ
นี่ สองหลอดสามร้อยแปดสิบแล้วก็อีกโปรหนึ่งนะครับก็คือ
บ้านสวยริมทานถูกต้องค่ะ
นี่อีกโปรหนึ่งก็คือ เซรั่มแล้วก็กันแดดนะครับสี่ร้อยห้าสิบบาทเท่านั้น
ที่หาศูนย์เด้อจากปกติหาเก้าศูนย์เด้อ
เอาไปเลย กดสั่งส่วนลดไม่ทัน
ลด ลดแบบลดร้อยกว่าบาทอะ
กดใหม่
ลดร้อยกว่าบาทเด้อทุกคนเด้อบอกเลยเด้อมันแบบมันจึ้งมากนะคะ
กดใหม่ได้ไหม
ส่วนลดบ่มีแล้ว
สั่งมากินห้าครั้งแล้วกินดีจริงๆค่ะ
ขอบพระคุณมากๆเลยค่ะ
พี่สั่งแล้วจากสามกล่องขอบคุณครับพี่
ทุกคนแอบกระซิบนะคันปากมากเลยแต่จะไม่บอกว่ามันคืออะไร
อะไร
นะประมาณตุลาเราจะมีสินค้าใหม่ออกมาซึ่ง แบบ
ทุกเพศทุกวัย
มันจึ้งมาก มันจึ้งมาก แต่ไม่บอกนะว่ามันคืออะไรอย่าถามด้วยเดี๋ยวมันจะหลงบอก
ที่เป็นคอนเทนต์ที่บ่เคยเห็นพอ
ใช่เราจะสนุกกับการทำคอนเทนต์มาก นะ เดี๋ยวเราจะมีสินค้าใหม่ออกมา
อันนี้เราแบบรีวิวให้เห็นกับตาภายใน
ประมาณเดือนตุลาหนึ่งคลิปเราจะรู้เรื่องเลยอันเนี้ย เนาะ มันจะเป็นสินค้าที่แบบ โอ้โหทุกคนจะว้าวมาก ทุกคนจะแบบว้าวเลยอะเออแล้วจะทำให้คนอยากซื้อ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 ให้แบบใจขาดไปเลยแต่เราจะไม่ขาย <laughs> ยาผู้ไม่มีความลับนั่นน่ะสิอย่าถามนะเดี๋ยวหลุดเดี๋ยวก็หลุดนะทุกคนรู้นิสัยหนูแล้วเห็นปะล่ะ
แป๊บนึงกระสีว่าออกมา
บอกแป้งแล้วว่าเราจะไม่บอกใคร เราจะรอทำทีเดียวเราจะไม่บอกใคร
แต่ว่าออกไปแล้ว
เออ เราจะไม่บอกใครเลยว่าเราจะทำอะไร บอกก่อนว่าภายนอกไม่ใช่ภายใน นะเริ่มบอกแล้วกูอะ
อีกหน่อยที่จะบอกคือ
บอกเถอะ
มันสิได้ฮอดตุลาบอทำนั่นล่ะ
อยากรู้ มันขาดใจ
ไม่บอกใครเท่ากับ
เอามากดหัวใจหน่อยนะครับ
จะมีเงินซื้อปะเนาะ
ถูกมาก
ราคาถูกมากแถมพร้อมทั้งแจกทั้งแถม
เอาไม่ขายพูดทำไมเขาวะ
นี่ยังก่อน
ไม่ขายพูดทำไมวะ
เออนั่นล่ะ ทั้งแจกทั้งแถม บอกเลยนะจุดๆนี้ บอบอก <laughs> แล้วตอนนี้กดไฟเบอร์ก่อนเดี๋ยวบ่มีทุนเหตุต่อ บอกหน่อยนะว่าสันบอบอบอก
บอกเลขบอกบอกไปแล้วนะ
เอาจากแสนหนึ่งในมือนี้แล้ว พี่พี่ บ่มีเงินกลับบ้านในมืออื่นน่ะ บ่มีกับบ่กลับได้ขี้ไปเลยเลย
กลับมาได้
อ่ะพี่ขอหัวใจหน่อยครับ
หนูสิเฮ็ดกาแฟแต่
ขอหนึ่ง ขอสองแสนดวงหน่อย
คือวางสั่น อุ้ยเฮ็ดกาแฟเฮ็ดได้อย่างกาแฟหนูบ่กินกาแฟหนูกินกาแฟ
กินกาแฟสิเห็ดกาแฟ
นะผมก็ไม่กินกาแฟ
แล้วหนูวิน อืม
มันมีใครกินกาแฟ
บ่มีไปกินกาแฟจะคดเนี่ยเนี่ย <laughs> ก็ถามจักหน่อยก็รุดปากบอบอพี่มินนี่ มวนพร้อมอันนี้มวนอันนี้มวนแฮง
ไปอเมซอนผมสั่งแค่นมนะครับกิน จริง
อันนี้มวนนะ
ไปคาเฟ่อะไรเหมือนกันสั่งแค่นม
กันแดดเซรั่มแล้วค่ะได้สี่ห้าศูนย์พี่ขากันแดดกับเซรั่มปกติห้าเก้าศูนย์นะพี่มันลด ลดแบบร้อยกว่าบาทลดแบบจึ้งๆอ่ะพี่น้องพากันเฝ้าโกดอีหลี เดี๋ยวก็บอกเชื่อเถอะถ้าพี่พี่ยุไปยุมาเนี่ยมันจะไม่ดีนะคะ ยุไปยุมาหนูจะหลอนปากบอกนะ
อย่าปากนะ
เนื้อสีชมพูไหมเนื้ออย่างสีชมพู
กันแดดเหรออ่ะโซ่หน่อย
เนื้อกันแดดไม่ได้สีชมพูเนื้อกันแดดสีขาว
อ่า มันไม่
แป้งแป้งพับสัวโบโบเมนโบเป็นแป้งพับนะจ๊ะ
มันไม่มีรองพื้น
โบเป็นแป้งพับนะจ๊ะ
เป็นกันแดดเนื้อเนื้อครีม
อ่ะอันนี้เป็นกันแดดจ้ะ เป็นกันแดดเนื้อครีมครับผมเป็นกันแดดเนื้อครีมสีขาวตัวนี้นะคะแตกตัวออกมาเป็นแบบนี้ซึมเข้ากับผิวเลยปรับสีผิวประมาณแบบหนึ่งระดับ กันน้ำกันเหงื่อบ่เยิ้มบ่ไหลติดเครื่องสำอางแบบดีมากสินค้าตัวใหม่บ่ ครีมทาตัวบีบีบอเทศเทศยากอันนั้นเทศยาก แยดมันหยุยแยดมันติดกระเป๋า น้ำ ใช้จริงสั่งให้ลูกสาวใช้ดีมากเซรั่มเซรั่มดีมากเซรั่มไม่ต้องรัวถึงเซรั่ม
ใช่เซรั่มดีจริงแล้วคนก็ลูกค้าเราก็ติดไปแล้ว
แมนเซรั่มนี่ที่สุดแม่ขอบคุณมากที่มารีวิว
แต่เขาแต่เขาจะรอแค่โปรอย่างเดียวเลย ดูดิ
เซ
แบบวันนี้นี่ออกเยอะมาก
กัน ใช่แต่เขารอรอโปรกันจริงๆนะกันแดดกับเซรั่มซื้อได้สี่ร้อยยี่สิบห้าบาทได้ส่วนลดไงพี่เก๋มาก
เซรั่มกับกันแดดก็คือคนติดไปละ
เก๋สุด
ติดเยอะ ต้องลองนะใครที่เป็นสิวนะครับต้องลองนะ
ๆใช่ ใช้คู่กันนะตัวนี้ลืมบอกว่าไม่อุดตันรูขุมขนไม่ก่อให้เกิดสิวด้วยนะเพราะเซรั่มเรารักษาสิวแล้วถ้าเรามาทากันแดดคู่กันแล้วเป็นสิวมันจะไม่ได้
เห็นกินมะม่วงดองส้มแข้ว
เข้าใจไหม
เหม็นมะม่วงดิบบกกินเลยบกค่อยมากิน
ใกล้แล้วเดี๋ยวก็หลุดบอกแน่คืนนี้
แต่มะม่วงอันนี้
อู้พี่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 คิดไม่ถึงหรอกสิ่งที่หนูจะทำอ่ะคิดไม่ถึงเลย
ให้ถึกลาวก็ได้สีชัง สิบเซตเด้อสิบเซตเด้อ <laughs> ถ้าถึกนะ
พี่พี่คิดไม่ถึงหรอกว่าหนูจะทำอะไรอ่ะ
นิ้วนิ้ว นิ้วเกือบขาด
มันโดนอะไร
แม่สั่งแล้วเก้ากล่อง
ไม่รู้มันลุบเข้าไปแล้วมันมันมีเลือด
ไหนไหนพี่เขาสั่งเก้ากล่องดู
โปรนี้มีเดือนละครั้งนะ
ไหนแม่สั่งแล้วเก้ากล่องสามเซตเลย
พี่
นะใครที่กินประจำอยู่แล้วควรจะ
ข้าวกล่องตกเท่าไหร่วะ ข้าวสามเจ็ด
เออเขาจะว่าเขาสิเฮ็ดทูบขายดีปะ
เอาเจ็ดหนึ่งพันหนึ่งพันเท่าไหร่
ให้เขาสิเฮ็ดทูบขายทูบเลขเฮ็ดดีได้เขาว่า
จุดถุงมือมาถุงมือเนี่ยนะ
เออแม่เขาก็จูดทูบมือเขาก็ขายทูบอีกแล้วเฮ็ดว่าดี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 นี่เสือไปพิจารณาเด้อเฮ็ดถุงเนาะขายทูบอะไรสักบาทวะเขาขายอะไรสักบาท
ทูบเอยากลิ่นหอมนะครับ
แมนทูบเอ
กลิ่นหอมเราจะแบบเราไม่เหมือนกลิ่นหอมทั่วไปแล้วกลิ่นหอมผลไม้นะครับสตรอเบอรี่บ้างเมลอนบ้างอะไร
แมน เขาเฮ็ดเขาเฮ็ดทูบหอมทูบหอมผลไม้
มีเหรอ
แล้วก็มีเลขอยู่ในหัน
มีคนทำได้ไหม
อ๋อเคยเฮ็ดได้เลยล่ะ
กลิ่นหอมสตรอเบอรี่เนี่ยทูบกลิ่นหอมสตรอเบอรี่คนจะสั่งเยอะมากเลยนะ
ชุด ชุดละห้าสิบบาทได้กี่อันอ่ะพี่มินี่ทูบอ่ะทูบเลขอ่ะ
ใช่ไหม
อ้าวหาบอกหาวาหนูเฮ็ดอีหลีเด้
เอา
ไฟเบอร์กินกินถ่ายดีมากขอบคุณค่ะ
ถ้าทูบหอมแบบกลิ่นหอมผลไม้นะคนจะสั่งเยอะ
ขอบคุณค่ะ พี่สั่งเลย สั่งสั่งเลยค่ะสั่งเลยวันนี้นะคะจากสี่ห้าศูนย์ให้สามเก้าศูนย์ สั่งเลยวันนี้คือดีมากถ้าใครกินดีกินเป็นประจำอยู่แล้วนะคะพี่พี่ขากดสั่งวันนี้คือคุ้มสุด
น้องย่าเซรั่มตอนแรกเห็นขึ้นราคาห้าห้าตอนนี้จะสั่งขึ้นห้าแปดศูนย์
แม่นแล้วมูเจ้าว่าอันเฝ้าคนผู้ปองอ่ะ
บอกแล้วรีบกดรีบกดเอาคูปองมันจะเมิด
สั่งไปแล้วจ้ากันแดดบวกเซรั่มกันแดดบวกเซรั่มโปรดีสุด
เอื้อมเด้อเอื้อมกินนี่มึง
ได้ประมาณร้อยกว่าบาทเลยลดร้อยกว่าบาท
โอ้คูปองหมดแล้วนะคนกดน่าจะเป็นร้อยคนเนี่ยมันมันหมดละ
สนับสนุนทูบเอย่าไม่แล้วให้เลขถือตลอดเนาะ ขายอาหารแน่เลยบอบอบอ มันสิอ้วนแต่สนี่กับพ่อแห้งหรอก สร้างแล้วจ้าดีนะกินดีนะกดทันวะสัน
เนี่ย ใครที่กดไม่ทันก็เอาไปน้องส้มก็ได้
รอไปน้องส้มก็ได้น้องส้มลดห้าสิบเปอร์เซ็นต์
เนี่ยเดี๋ยวพี่กดเข้าดูตะกร้าให้ผลหน่อยพี่ได้ราคาเท่าไหร่ ทุกคนเลยนะ ในอยู่ในนี้
Shopee Shopee
สั่งแล้วค่ะขอบคุณครับ ขอหัวใจหน่อยค่ะจะสองสองแสนหัวใจเนาะ อีกประมาณอีกหนึ่งชั่วโมงก็เลขจะออกแล้วนะ
ลิปสติกเอย่าวสันแปลเขาเดาเขาพากันเดาไปทั่วที่ทั่วแดน
ซื้อให้เขาหรอบอก
ฮะ
หกแปด
เขาซื้อแล้ว
ยี่สิบบาท
ถ้าอโลซื้อเองอโลสิบ่ถือแต่ถ้าอโลบอกมันสิถือเพราะฉะนั้นหกแปดทุกคนบ่ต้องซื้อ
ฮะ
อีหลีอันนี้หนูบอกถ้าบ่อยากเสียเงินถิ่มอย่าซื้อหกแปดอ่ะ
สามแปดไปแล้วนะ แอปส้มซื้อ ได้วันไหนครับวันนี้นะครับอีกประมาณ
เสร็จแล้ว
ยี่สิบนาทีก็ขึ้นละ
อีกอีกยี่สิบที่สองทุ่มค่ะสองทุ่มคืนเลย
สองทุ่มขึ้นนะ
ทุเรียนอร่อยไหมคะอร่อยมากค่ะทุเรียนจันทบุรี
ซื้อแล้วอาจารย์ไม่ทันแล้วเขาซื้อไปแล้ว อ๋อไม่ยังเขาจะรุ่นไปน้ำกันเนี่ย
อืมรุ่นไปน้ำกันบ่ถือบ่ถือน้ำกันนั่นละ
เออ
บ่ทันแล้วซื้อไปแล้ว อีหลีถ้าโลบอกแล้วโลซื้อมันสิบ่ถือแต่ว่าถ้าถ้านางบอกลอยๆแล้วหนูจับคำเบ้าปุ๊บแล้วหนูไปลักซื้อเสียถือหรือว่าถ้านางบอกแล้วบ่มีคนสนใจอ่ะคือจังมือนันทีว่าซี่เส้นเลขสามศูนย์มือเขาล่างโอ่งพ่อมันบ่นั่นละออกมันสิเป็นจังสั้นบ่มีไผสนใจบ่มีไผอหย่างนั้นแล้ว
อ่า
แล้วพี่ๆพากันจับเอาในไร่อ่ะ
คนคนไหนไม่ชอบสนใจ มันจะได้
ใช่ แต่กับบ่แน่ดอกฮะเดี๋ยวมันออก
เนาะ อ่ะไฟเบอร์นะครับผมปกติสี่ร้อยสิบบาทวันนี้ได้แค่สามร้อยเก้าสิบบาทนะครับ
เออ
โอ้
แน่
นี่เห็นบอ มันจะให้โชคเลยนี่
ยืนอยุติสื่อจะหาที่พี่ไล่ตา
เขายืนซื้อๆบ่เป็นนะ
พี่มันไม่มีเก้าอี้นั่งอ่ะ
เขาลองยืนแบบขาวแบบที่มึง
ไม่ได้
ทำอย่างนี้เลยลองทำดู
ไม่ได้ถ้างั้นเขาจะแบบอยู่อยู่ยากเลย
แต่นอนตา
ลองดูลองทำอย่างนี้ดู
ไม่ได้เขาปวดเท้าเท้าเขามีปัญหา
หนึ่งนาทีอะแบบนี้
เท้าเขามีปัญหาเขารับน้ำหนักตัวเองไม่ได้ เขาก็เลยต้องย่ำย่ำย่ำอย่างนี้จริงๆเขาพูดจริง
ได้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  เออ
ขามาซ้ำกัน
แล้วแล้วก็
ๆโอ้ขาเขาไม่เท่าซ้ำกัน เท่ากัน สั่งแล้วค่ะน้องย่าไฟเบอร์สองชุดเซรั่มหนึ่งชุดขอบคุณค่ะ เอารวมกันสามตัวหกแปดเก้าสามตัวไหนคะพี่อ๋อหกแปดเก้าเอาห้าถึงสามตัวเฮ็ดตั้งแต่บาทเนี่ย เขาคือว่าซื้อล่ะ
ฮะ
อ๋อซื้อแต่หกแปดเก้าน้ำเขาไป เขาว่าดีเด้ หกแปดเก้าจักตัวละสามสิบบาท
เอาเห็นน้ำกัน ซื้อไฟเบอร์กับซื้อน้ำกันเด้อ พี่บอกนะผมทำนะพี่ก็ต้องซื้อไฟเบอร์ด้วยนะ สามร้อยเก้าสิบบาท นี่
เออ
เห็นบ่ อีกละอีกละ
มันตั้งสามอันก็ได้ต้องเอาตั้งข้างล่างกองหนึ่ง เออ
เอาสิ ได้ซื้อน้ำอีกละ
โอ้ยเอาเท่านั้นล่ะเพราะจะไปหาซื้อหลายยี่สิบบาทก็ว่าไปนี่คนซื้อยี่สิบบาทเนี่ย
โอ้ย แมน ห้าบาท
แต่เพราะมวนเพราะได้หัวคือว่าล่ะ
เอามาครับผมใครอยากสอบถามอะไรสอบถามได้นะครับ อันนี้เป็น เซรั่มนะครับ อันนี้เซรั่มนะครับ อันนี้กันแดดนะครับ
กระติกเขาใส่กระติก
อันนี้เซรั่มนะครับ อันนี้กันแดดนะครับ เนี่ยเอาให้ดูนะ นี่ แล้วก็อันนี้เป็นไฟเบอร์นะครับ ถามได้ว่ามันสรรพคุณยังไง มันช่วยเรื่องอะไรบ้างตัวอะไรบ้าง แต่ตัวนี้ จริงๆน้ำหนักทุกคนลงนะ ตัวนี้สามตัวนี้ ประมาณ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ที่บอกว่า นอนๆลงนะ แล้วก็ไม่ปกปิดคนกินเยอะ ตอนนี้ตอนนี้ลูกค้าเราก็ ลดไปประมาณ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วเขาจะไม่ซื้อแล้วเพราะว่าเขาผอมลงหมดแล้ว เราก็จะเปลี่ยนตัวนะครับ <laughs> เพราะเราเราทำให้คนผอมไปเยอะมากแล้ว ไฟเบอร์ช่วยเรื่องอะไรบ้างคะอธิบายให้หน่อย เร็วๆ เดี๋ยวเขาจะหนีป่าแน่น่ะ
<laughs> เขาจะหนีปะเหรอ
เออ
เขาไม่หนีปะหรอก ไฟเบอร์นะคะพี่ๆขาตัวนี้นะคะช่วยในเรื่อง ไฟเบอร์ช่วยในเรื่องของระบบขับถ่ายเลยแบบอันดับหนึ่งเลยคือระบบขับถ่ายใครที่ถ่ายยากนะคะใครที่ สองสาม วันไม่ถ่ายหรือกิน หมูกระทะชาบูมาแล้วแน่นท้องนะคะแล้วก็ไม่ค่อยขับถ่ายเลยเนี่ยตัวนี้ช่วยได้ภายในหนึ่งวันคือกินก่อนนอนตื่นเช้ามาคือถ่ายออกเลยถ่ายโล่งถ่ายง่ายสบายท้องแล้วก็ถ่ายแบบไม่ปวดปีถ่ายแบบไม่ท้องเสียนะคะตัวนี้คืออร่อยมากสามรสชาติพูนสตรอเบอรี่แล้วก็เมลอนแล้วก็มีส่วนผสมของส้มแขกช่วยในเรื่องของการดักจับไขมันยับยั้งการเกิดไขมันส่วนเกินในลำไส้ด้วยแล้วก็ไปดึงพวกแบบว่าของสะสมในลำไส้อะออกมาทั้งหมดใครที่กินครั้งแรกอาจจะออกเยอะหน่อยวันแรกอาจจะออกเยอะหน่อยเพราะว่าเราได้สะสมของเสียไว้เยอะนะคะคือบางคนน่ะบางคนบอกว่าอุ๊ยทำไมออกแบบพี่ย่าบอกว่าออกหนึ่งครั้งสองครั้งสองครั้งถึงสามครั้งแต่ทำไมแบบ เรากินถึงออกสี่ครั้งอะไรอย่างเงี้ยสามครั้งสี่ครั้งเงี้ยเพราะว่าบางคนอ่ะของสะสมมันเยอะแต่ถามกลับว่ามันออกแบบท้องเสียไหมมันปวดบิดไหมก็บอกว่าไม่นั่นคือแสดงว่าทุกคนออกแบบ วันแรกที่กินอ่ะมันเอาออกมาเยอะมากคือสะสมมันเยอะไม่เท่ากันนะคะเพราะฉะนั้นวันนี้นะคะจากราคาสี่ห้าศูนย์ สามกล่องเนี่ยเอาไปเลยสามเก้าศูนย์คือใครที่อยากปรับสมดุลในลำไส้เป็นคนที่ถ่ายยากมันจะมีตัวพรีไบโอติกที่ปรับสมดุลในลำไส้เรากินไปเรื่อยๆสิบห้าวันเพื่อปรับสมดุลในลำไส้แล้วลองหยุดกินดูนะคะหยุดกินคือ ลองกินวันเว้นวันดูทีเนี้ยจาก
อาทิตย์ละสามครั้งก็ได้
จากที่แบบสิบห้าวันเรากินติดต่อกันเลยแล้วเราลองหยุดกินดูมันจะปรับสมดุลในลำไส้จากวันที่เราไม่กินมันก็จะถ่ายเหมือนเดิมนะคะลองดูได้นะจ๊ะเธอดูหน้าน้องแล้วนะ
เนี่ย